เฮ้ยเลดเลดหมู่บ้านหมู่บ้าน
เอาปะล่ะ
เราขับเลยไปก่อนไหม แล้วก็รอเช้า
เฮ้ยอันนั้นมันไม่ใช่หมู่บ้านเลยนะอันนั้นมันคือเออหมู่บ้านถูกแล้ว
หมู่บ้านแต่ใหญ่โคตรอะ
ฝั่งขวาเนี่ยฝั่งขวาเนี่ย
ฝั่งขวาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หมู่บ้านเฮ้ยอันนี้ค่ายโจรฟุกค่ายโจรค่ายโจรค่ายโจร
เล่นปะล่ะเล่นปะล่ะเล่นปะล่ะ
รอรอรอเช้ารอเช้ารอเช้า
โอ้โห
รอรอเช้าไหมรอรอเช้าไหม
รอเช้านี้รอเช้านี้เอาตรงนี้เลยเหรอ
ไรไรเฟิลเหมือนช่วยยิงหน่อย <laughs> ยิงไม่ได้อะ
มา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 เฮ้ยกูหลุดออกมาแล้ว
โดนโดน
ไหนอะ
นัวนู่นไงนู่นไงนู่นไง
เฮ้ยโอ้โหอยู่ดีๆมันก็โผล่มา
อืม
ขับมาขับมา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา โดนปะ
ไม่โดน
อุ้ยสปอนต่อหน้ากูเลย โดนโดนไอ้น้อง
มันไม่ขับมาหาเราอะมันเปิดเพลงขู่เฉยๆอะ
เราไปแอบแอบปิ๊แอบพี่อะไรในนี้แอบพี่อะไรแอบพี่อะไรไอ้ช่างช่างซ่อมไอ้สัตว์ช่างซ่อมช่างซ่อมมามามาดูแลรถไฟเราเฉยมาดูแลรถไฟ
กลัวอะไร
มันแบบว่าพี่ตีตะขาบด้านหน้าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เมื่อไหร่จะเช้ากี่โมงแล้วนะ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวดูให้
เฮ้ยมันมันปีนขึ้นมามันปีนขึ้นมาเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
ไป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 
สวัสดีพี่ชาย โอ้ตายทั้งม้าทั้งคนเลย
เฮ้ยเหลือม้าเหรอพี่
เฮ้ยอันอันนั้นม้าเป็นหรือม้าตาย
ไหนอันนี้ม้าเป็น
โอเคม้าเป็น
แป๊บแป๊บขอ drop ของทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวมาเก็บ เพราะว่ามันน่าจะต้องใช้อันนี้เยอะแน่นอนไประบุค่ายโจรก่อนแล้วเราค่อยไปบุกหมู่บ้าน
ไอ้โจรอยู่ไหนวะ
เนี่ย
อันนั้นเหรออันนั้นไม่ใช่เหมืองเหรอ
มันคือค่ายโจรเนี่ยกูจำได้มันมันเขาเรียกว่าอะไรวะมันเหมือนแบบเหมือนค่ายซอมบี้อ่ะ
เหรอ เดี๋ยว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 มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวส่งมันไปอยู่กับเพื่อนก่อน
จัดดิเออ
เดี๋ยวเก็บศพมันไปด้วยราคาดี
มา
อู้ศพมันเยอะจัด
โอ้เพลงขึ้นไม่หยุด อุ้ยอุ้ยมีปืนมีปืน
ไอ้นารอด้วยกูอยู่ข้างนอก
โดนโดน เลี้ยงแถวเข้ามาเลยน้อง เลี้ยงแถวมา ใจเย็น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 ได้จับมือทุกคน โดนโดนมีปืนเหรอมีปืนเหรอมีปืนเหรอ
ซอมบี้อะไรพกปืนวะ
มีปืนซอมบี้ป้องกันตัวเองซอมบี้มีดาบซอมบี้มีปืนโดนหมดอะไอ้เหี้ย
หมดยังเฮ้ยโอ้โหพี่ชาย
ยัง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  โดน โดน โดน
โอ้โหโอ้โหเรียงกันแบบนี้
อุ้ย นายอำเภอนายอำเภอ ยิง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  ไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุก กูตาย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 
reload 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 ไปเลยไปเลยหลบเลยหลบเลยปั๊มปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อน
ไม่มีไม่มี bandage ไม่มี bandage ไม่มี bandage
แป๊บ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  drop ให้ drop ให้เอาอันนี้ไปของดี
โอเคโอเคโอเค โอ้ยกูมาแล้วไอ้เหี้ย
ขอพันแผลแป๊บพันแผลแป๊บ
ได้ได้ได้เดี๋ยวกู
มามามา
หมด
ยังยังยังเพลงยังไม่หมดเลย
ใช่เหรอ อืมอืม มันยิงปืนใหญ่ได้นะมันยิงปืนใหญ่ได้นะ
drop แล้ว How
นี่ไง
What
กูจำได้ว่ายิงได้เฮ้ยมันยิงหมู่บ้านได้ปะเอาปืนใหญ่ยิง
คืออะไรวะ
ไม่ถึง ไม่ถึงเนี่ยเสียดาย
โอ้ไอ้นา bandage เต็มเลยตรงนี้
ได้ได้ไปเดี๋ยวนึง
กระสุนด้วยโอ้โหทั้งปืนทั้งกระสุน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ตรงนี้มีอะไรบ้างอะตรงนี้ไม่มีอะไรเลยโอเคสวยทำไมเพลงไม่หยุดเลยไหนไหนไหน
อ้าวมีแค่นี้เหรอ
ไหนตรงไหนที่มึงบอกว่าเด็ด
นู่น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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตรงนี้ปะนี่มันมีเซฟด้วย
แล้วอันนี้มันเข้ายังไงวะ
มึงต้องหากุญแจมึงต้องหากุญแจอู
ข้างใน้มีมันแดงด้วย
shotgun bolt action rifle พี่ขอเลยแล้วกันนะน้องมีสองกระบอกอะว่าเยอะไปเพื่อนเกินไป
เออใช่โอ้ย what the fuck มีคนอยู่หน้าบ้านเรา
ไหน
สวัสดีครับ
เฮ้ยซอมซอมบี้ขี่ม้า
เลยกลับเลย
โอเคฟุกเราได้ม้าละ
เฮ้ยหมาดำหมาสักเทา
มันต้องมีดิกุญแจอะ
เฮ้ยมีข้างหน้าอีกยังไม่หมด
ไม่หมดอีกเหรอ
โคตรเยอะเลย
ไหนไอ้เชี่ยไม่ได้มาบุกมาเลย
โอ้โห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 เยอะไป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 พี่ชาย
เยอะไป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  ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่
โอเคโอเค
ล่วงยัง
เกือบตายแต่ได้อยู่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้โหศพโคตรเยอะ
ล่วงยัง โอ้เชี่ยรวย
เอาละแล้วกุญแจมันอยู่ไหนอะ
มันเดี๋ยวหาก่อนมันจะมีสักตัวถ้ากูจำไม่ผิดนะ อี พี ที่แล้วกูจำได้ว่ากูกูไม่ทำอะไรเลย อี พี ที่แล้วไอ้เหี้ยน้องๆทำให้หมดเลย <laughs> มันมีกุญแจมันมีกุญแจอ่ะกูจำได้มันมีกุญแจมึงก็เปล่าหรือว่ามึงหรือว่ามึงมันน่าจะเป็นซอมบี้ไอ้นี่เปล่า
ใช่ เฮ้ย
อันนี้เปล่า
ไอ้นี่ขายได้ไอ้นี่ขายได้
ขายได้เหรอ
ไอ้ตัวนี้ตามใบประกาศจับ
เฮ้ยโอเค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 
หรือว่า ต้องเอามันไปขายวะ
ใช่เหรอเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
เฮ้ยสวยนะ
นี่ไงนี่ไงไอ้นั่นเก็บใส่เป๋าเลือกดุกดิกมันดิ
เก็บไปก่อน <chuckles>
เลือกดุกดิกมันดิ
ไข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 
จ่อจ่อจ่อกูจ่อเลย
เออแบ่ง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 กูเอาไปสามแล้วที่เหลือมึงเอาไปเลย
ได้กูกลัวไปสามกลัวกลัวไปสามกลัวไปสามแล้วก็ปืนใหญ่เก็บเก็บเก็บ
โอเคงั้น ของดีเหรอ
กับกระสุนปืนใหญ่เก็บเออมันเอาไว้ไอ้นั้นได้เว้ยแบบติดรถเราอะแล้วยิง
เชี่ยเดี๋ยวเราต้องยิงกับเทสลานะ
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาอันนี้เออเชื้อเพลิง
ไปไปต่อดีกว่า
อันนี้เชื้อเพลิงอันไหนมากูกูไม่รู้แล้วตอนนั้น
เอาขี่ไปสักตัวนี่
เชี่ยมันเข้าวัดเลยแบบถอดรองเท้าไว้ออกมาก็คือไม่รู้หยิบรองเท้าใครอะแต่คือขอหยิบไปก่อน
หยิบอันไหนได้ก็เอาไปก่อน
เฮ้ยเอ้ยไม่โคตรไกลเลยก็ตอนกลางคืนแน่เลย <laughs> เชื่อป่ะ
โอ้ยแหลกโคตรแหลกเลย
เอาละแคมป์ตรงเนี้ยยาวๆว่าเราแคมป์ตรงเนี้ยได้ยาวๆเลยฟุก
โอ้โหกลางคืนแล้ว
โคมเปล่า เรามีไฟฉายพวกเรามีไฟฉายบนหัวกูไม่เป็นไรโอ้ยซอมเบ้น้องเติมไฟก่อน
เฮ้ยกลางคืนแดง
อ่ะชิบหายแล้วแล้วก็
เอามามาแปะไว้อันนี้มึงแปะไว้ยัง
ยัง
แปะไว้เลยแปะแปะไว้กับที่ก่อนแปะไว้
อะไรอะอะไรอะเพลงมาจากไหนอะ
เออมันเป็นกลางคืนแดงน่ะเราไปก่อนดีกว่า
เราไม่ต้องแวะแล้วใช่ไหมหมู่บ้าน
ไม่แวะแล้วไม่แวะแล้วอิ่มหนำแล้วอิ่มหนำแล้ว
โอเคได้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  โอเคฟุกเราได้ปืนใหญ่ละสบายละ
เราเราโคตร โอ พี แล้วตอนเนี้ยเฮ้ยหมาน้องหมา
เฮ้ยทำอะไรได้
ทำหมดอะ เอาศพซอมบี้ให้มันกินแล้วมันจะเป็นพวกเรา
เชี่ย
เราเราเข้า shelter ก่อนค่อยว่ากัน
ไอ้ฟุกตังกูศูนย์บาทอะซื้ออะไรได้อะ
อีก เออเราเราเรามีอันนี้เรามีศพศพเอารอ
เยอะปะ
ใช้ได้
โอเคโอเคโอเค ขับไปเลยพี่ชายขับไปเลยพี่ชาย
น้ำมันจะหมด
กูเติมไปเยอะอยู่นะ
ไม่เป็นไรกูมีถ่านสำรองอยู่เฮ้ยอะวะ
เฮ้ย กู
อะไรบินผ่านหน้ากูวะ
กู drop อะไรไปกู drop อะไรไป เอาไปว่าช่างมันแล้วกันอัพ drop ตอนขับรถไฟอยู่นะเฮียของหายได้
<chuckles>
ของแม่งบินไปเลย
มันบินผ่านหน้ากูไปเลย
เฮียเฮ้ย
ถึงแล้ว
แปดหมื่นโลกูจำได้กูดูคลิปมึงนะแปดหมื่นโลมึงเข้าปุ๊บมึงแตกเลยนะ จำได้นะกูจำได้นะกูจำได้นะ
<chuckles> เราเราต้องจอดเราต้องจอดก่อน
เออจำได้จำได้
<chuckles> เอ้ยมันมีแวมไพร์เกิดในร้านสะดวกซื้อ
ไม่เป็นไรเรามีนี้อยู่เรามี sheriff สุดสุดเก่ง
ไปเลย เจอปุ๊บขายเลย
นี่ตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอ
โอ้เช้าพอดีเลย
แต่มันเอาแวมไพร์ไปขายได้ใช่ปะ
ใช่ใช่ไปเก็บแวมไพร์ขายซะ นี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้ร้อยห้าสิบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเลยเอาเลยเราซื้อกระสุนแบ่งแบ่งกันหน่อยไม่ไหวอะกระสุนกูหมดละ
อันนี้ <chuckles>
หมดละกระสุนกูหมดละ
ไอ้นานี่มาเก็บตังค์ตรงนี้ร้อยห้าสิบมึงเอาไปเลยกูมีเยอะละ
เดี๋ยวซื้อลูกซองกระสุนลูกซองแจกดีกว่า
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
มาน้องอยากได้อะไรมาเลยตามเลยน้อง
กูมีเอารอหลายตัวอยู่
เอาจริงเราน่าซื้อชุดเกราะด้วยนะ
เออใช่
รอบหน้าเดี๋ยวถ้าไม่เกิดไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวเราต้องจอดหมู่บ้านแล้วฟุกไม่งั้นถ้าเราไม่มีชุดเกราะกูว่าเราไม่ไหวว่ะ
ก็จริง
มามามา มากระสุนมากระสุนมากระสุน
เออซื้อของมึงเลยกระสุนกูเยอะจัด
ลูกซองเท่าไหร่ เท่าไหร่
กระสุนกูเยอะมากแล้วตอนนี้
ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับลูกซองร้อยเก็บดิ ไอ้พวกเก็บไม่ได้
เก็บได้
เฮ้ยเก็บไม่ได้จริง
ทำไมวะ
อ๋อยังไม่ได้จ่ายตังค์ไอ้เหี้ยเก็บเลย
ไอ้เชี่ย
ยังไม่ได้จ่ายตังค์
มึงจะไปปล้นลุงเขาไม่ได้นะ
เจ๊จะลุงขอโทษผมไม่เห็นลุง แล้วก็ซื้อ
เอาวันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
ซื้อ bandage สักอันสองอันกับ snake oil
จำเป็นจำเป็น ไม่ไม่ไหวแล้ววะขอไปฉี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งออกรถนะ
ได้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  ไม่ออกไม่ออกออกโดยไม่มีมึงกูก็แตกแก
มีเกาะขายปะ
มีมีมีร้อยนึงอะ
เฮ้ยพอเหลือๆเลย
โอเค
ร้อยยี่สิบห้าเลยเหรอ
ว่าดี
กูว่าจะเป็นกูซื้อเลย เอาถ่านไปสักอันหนึ่งสำรองไว้
ไม่ต้องสำรองอะใส่มาเลยใส่มาเลย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ไอเชื้อเพลิงเราแบบว่า ไหวตึงอะ
เดี๋ยวนะกูต้องซื้ออันนี้ด้วยนี่หว่า นี่ metal sheet
ยิงแม่งเนี่ยอย่าพูดมาก
โหโคตรแพงเลยซื้อไม่ได้
เท่าไหร่
แปดสิบอ่ะ
เมทัลชีกันนะ
อืมเอามา cover
โอ้โหไอ้ฟุก
มึงทำอะไรมากู
เอ้า เฮ้ยมันตายอยู่แล้วมันตายอยู่แล้วมันตายอยู่แล้ว
นะ
หรือมันหรือมันเพิ่งตายวะ
มากู
หรือมันเพิ่งตายวะ
มึงทำอะไรมากู
ทำให้มันเป็นเชื้อเพลิง ใส่เลย เฮ้ยไม่ได้ใส่ด้วยหายไปแล้วไอ้เหี้ย
มันตกไปแล้ว
sheriff ก็ drop ไปด้วยช่างแม่งไอ้เหี้ยไม่เอาละ ช่างแม่งช่างแม่งช่างแม่ง
มีเอารอด้านขวาไกลไปไปหมู่บ้านดีกว่ารอบนี้เราจะเลดหมู่บ้าน
หมู่บ้านด้านซ้ายด้านขวา
ขวา มีซ้ายด้วยเหรอ
โอเคโอเค ไม่ไม่ไม่ถามไปเฉยเพราะว่าปืนใหญ่เราอยู่ด้านซ้ายไงเอ้ยด้านขวา
ทำไมไปไปลงเลยลงเลย
ได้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 
กูแหลกกูแหลกแหลก มาทำอะไรใต้ห้องเครื่องพี่
เฮ้ยไอ้ฟุกไอ้ฟุกยิงได้ด้านล่างด้านล่าง ไม่ได้วะ เดี๋ยวกลัวปืนใหญ่ยิงไปเลยกูกลัวปืนใหญ่ยิงไปเลย
แป้งแป้ง
สวย สวย
เฮ้ยเจ้าบ้านเจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านจะโอเคเจ้าบ้านแจกลอตเตอรี่
เลย
drop เลย ทำไมกูยิงไม่ได้อะ
ไอ้นี่วิ่งเร็ว
โอเคได้ละ
มึงยิงติดกูหรือเปล่า
ขัดลำกล้องขัดลำกล้อง เฮ้ยซอมบี้ถือปืน ได้แค่ถือมึงอะไม่ได้ยิงหรอกมึงอะ
ไม่ได้ยิงหรอก
ไม่ได้แค่ถือมึงอะ เฮ้ยมันเดินผ่านกูเพื่อไปตีมึงคืออะไรวะ
หมดยัง มันมุ่งจัด
ทำไมทำไมกูไม่ดีตรงไอ้เร็ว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 
อือหือ
อันนี้ไม่ทำอะไรเลยซอมบี้เนี่ยมันไม่ทำอะไรเลย อู้ไอ้เหี้ยอู้เป็นซอมบี้แล้วอู้เหรออุ้ยอันนี้น่าจะแพงเก็บเลย
มันจบแล้วแต่ว่ามันยังไม่จบ หมดละหมดละ
หัวแตกไอ้ฟุกไอ้ฟุก
เฮ้ย กูเจอนมกูเจอนม
นมไหนนมไหน
นมนม
มิวเหรอ
ของใหม่ของใหม่ใช่
ไหนวะ
โอ้โหบัตรมูล
มันช่วยอะไร ปัดมูลอีกแล้วเหรอ
เอาไงดีวะนะ
แอบในตู้เซฟ แล้วก็ไล่ยิงกูว่าได้อยู่
ก็ดีก็ดี
ไอ้น่ะไอ้ไอ้ไอ้ลอตเตอรี่ไปไหนละ
หาแป๊บหาแป๊บ ได้ละได้ละได้ละ
ใช่มีหมาป่าเปล่าวะ
สามสองสี่สองห้า
สามสองสี่สองห้าจัดไป
เดี๋ยวกูยิงให้ โอ้โหมันถึกมันถึก
สาม
ไอ้นาเร็ว
ไหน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 โอเคโอเคไปเลย
สามสองสี่สองห้า
สาม
กูยิงให้
สอง สี่ สอง ห้า สวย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 เฮ้ยโยโย่มีคนเฝ้าอยู่ในนี้
ไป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  โอ้ย เชี่ยตกใจหมดเลย
มียันมียัน หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออกูเอาไปสามแล้ว คนละสามคนละสาม
โอเคสวยสวย
นี่นี่อันนี้กันนึง ตรงกูอีกอันนึงตรงกูอีกอันนึง
มันบัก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 มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้ สวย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  แวมไพร์เก็บ
แวมไพร์สิบห้าบาท
ได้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  เก็บเลยแวมไพร์สิบห้าบาท สิบห้าบาท
ฝากเก็บไปด้วยของกูเต็มแล้ว
สิบห้าบาท
เฮ้ยมองอะไรอะ
มองอะไรอะมองมองอะไรอยู่ในกระเป๋ากูมามาอยู่ในกระเป๋ากูดีกว่า
ไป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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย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  แวมไพร์ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หมาป่าน่ากลัว
ไอ้ฟุกไอ้ฟุก
What
ขึ้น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 
ไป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  ขึ้นแล้วออกรถเลย เฮ้ยมึงใครเนี่ยไอ้เชี่ยโอ๊ตเด็กวัด
มายังมายังกูกูกูไปนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยเลย
เท่าไหร่แล้ววะสาม
ทำไมเจอหมู่บ้านเร็วจังวะ
สามหมื่นสอง เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรอย่ายิง
ปืนกูปืนกู
โอเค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 
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เฮ้ยเฮียโลง